ขอโอกาสครับ เศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในสมัยนี้คือไม่ติดฝุ่นกันเลยใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่แล้ว
ประมาณนั้น
สงสัยอยู่ข้อนะครับทำไม ในสมัยพุทธกาลอะแลปล่อยง่ายกว่านะตอนนี้ซึ่งเทียบกับตอนเนี้ย ยิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งกอบโกยคือบางทีถึงขั้นแบบเดือดร้อนชาวบ้านปาณาติบาตก็ยอมอะครับ
นะ
แต่พอตัดภาพไปคนจนกลับยิ่งยึด ยิ่งปล่อยยาก
นี่แหละพระศาสดาถึงให้ฝึกให้ทานไง เพราะให้ทานเป็นการเพื่อละความตระหนี่ เป็นเพราะเรามีความตระหนี่เราจึงมีความหวงแหน และความตระหนี่นี่มันเดินหน้าตลอดนะ เพราะตระหนี่เกิดมาจากตัณหา ตัณหาไม่มีจบตัณหาเนี่ย ให้โยมได้อะไรพอใจเดี๋ยวโยมก็อยากได้มากขึ้นมากขึ้นอีกมากขึ้นไม่มีจบเลย ได้มาอันนี้กะว่าจะพอละ พอได้มาจริงขออีกหน่อยนะขออีกหน่อย แถมตลอดเลย ให้เราสังเกตตัวเองเถอะตัณหานี่ไม่จบ นะ ถ้าตามตัณหาไปเรื่อยๆ เรียบร้อยเลย เราก็ ต้องผ่านคติห้าเนี่ยไปอย่างไม่จบเหมือนกันนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นพระองค์ก็เลยฝึกให้ละความตระหนี่ พอละความตระหนี่ก็มีการจำแนกแจกทาน พอจำแนกแจกทานเนี่ยนี่เขาละเราละได้แค่ส่วนรูปนะเนี่ยจำแนกทานเนี่ยแค่รูปนะ แต่ถ้าทานที่ปราณีตขึ้นไปต้องละอารมณ์ด้วยนะ โยมต้องให้ทานในอารมณ์ เช่นอภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทานเห็นไหม เนี่ยอารมณ์แค่นี้ละได้ไหมให้ทานเขาได้ไหม โอ้ให้ไม่ได้นะ อภัยทาน เก็บไว้ก่อนเอาพยาบาทไปแทนแล้วกัน <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้อ่ะต้องรู้จักให้ พระองค์บอกเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยนะ และทานพวกนี้มีในอะไร ก็คือศีลห้านะให้ทานชีวิตไม่มีประมาณคือศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องไปวิ่งปล่อยโคปล่อยปลาปล่อยนกโอ้โห ปล่อยทั้ง100 ปีจะได้ถึงล้านตัวไหมเนี่ย นะ แต่รักษาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวพระองค์บอกว่าเป็นการให้ชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เห็นไหมโอ้นับไม่ได้เลย แค่เราไม่ฆ่าสัตว์ นะ พอแล้วคุ้มแล้ว ให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณ นะรักษาศีลข้อที่สองไม่ขโมย แค่นั้นเองใช่ไหม เนี่ยพระองค์จึงบอกศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศ ใครอยากให้ทานดีๆเนี่ยรักษาศีลห้าเป๊ะๆเลยเนี่ย แล้วการให้ทานเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์การรักษาศีลจึงเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ด้วยไง เห็นไหม เราให้ทานด้วยทรัพย์ก็ได้โภคทรัพย์ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ แต่เลิศกว่ารักษาศีลก็เลิศกว่าอีก เห็นไหม เนี่ยมีเป็นลำดับระดับไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วถ้าให้โภคทรัพย์เนี่ยก็ต้องมีอีกว่าผู้รับผู้ให้ บริสุทธิ์สองฝ่าย หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งคู่ หรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย นะ หรือผู้รับเป็นใคร สัตว์ ปุถุชนทุศีลปุถุชนมีศีลอริยะ ขึ้นไปถึงทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ เห็นนะโอ้โหจำแนก ละเอียดยิบมากเลยอ่ะใช่ไหม แล้วทั้งหมดก็ยังมาถูกรวมที่การวางจิตนะ ได้อานิสงส์มากวางจิตผิดก็ยังไปนรกต่อ <laughs> หลังจากรับอานิสงส์ตรงนั้นแล้วใช่ไหม เทวดาจาตุมหาราชิกะตายไปก็ยังเป็นอาคามี ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ก็ต้องมาลงที่วางจิตถูกอีกคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน คือไม่หวงแหนให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก เนี่ย ก็ไม่ง่ายนะ ในเรื่องทานอย่างเดียวยังโอ้โหปราณีตแบบละเอียดอ่อนใช่ไหม พระองค์จึงบอกว่า ปาริจาริยานุตตริยะนะ ในทานแบบอื่นเนี่ยมันเป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้าน มันไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน พระองค์ก็ให้มาทั้งชาติทั้งชีวิตแล้ว พวกเราก็ให้มาทั้งชีวิตทั้งชาติแล้ว พระองค์จึงให้เน้นว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องนิพพานนะถ้านิพพานเนี่ยปาริจาริยานุตตริยะดีกว่า คือให้ทานที่เป็นอริยะ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นะ เนี่ยบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคต บำรุงอย่างอื่นพระองค์บอกมีอยู่เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี นะแต่เป็นของปุถุชนเขาทำกันเขาปล่อยเข้าไป นะเรากำลังจะมุ่งมรรคผลนิพพานละนะ เชิญต่อ
ผมนะครับ
มีไหมมีต่อไหม
ไม่มีนะครับก็สงสัยแค่นี้ครับก็
<laughs> ไม่มีแล้ว
แล้วในส่วนของคนจนก็คือมัน มีตัวตัณหาใช่ไหมครับ
นั้นคนจนคนรวยเนี่ยมีเหมือนกันหมด มีความผูกพันเหมือนกันนะจะว่าคนจนเนี่ยอย่างพระศาสดาบอกใช่ไหม ทรัพย์ก็น้อยเมียก็ไม่สวย นะ แต่ละไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม อย่างเงี้ย ไม่มีอะไร ซึ่งคนมองเนี่ยโอ้ยมันน่าจะละได้นะมันไม่มีอะไรเลยแต่ก็ละไม่ได้นั่นแหละเครื่องผูกอันเหนียวแน่น
ขอบคุณครับ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์เมื่อกี้พระอาจารย์ทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าจะอธิบายเกี่ยวกับนมัสการนะครับ การทำในใจอะครับ
อ๋อ มนสิการ
ครับผมคิดเอาเองผมยังงงว่าการทำในใจมันต่างจากการคิด
อือฮึ
ยังไงอะครับ
อ่า
คิดมันก็จะปรุงแต่งไปใช่ไหมครับ
อ่าใช่ไหม
ครับผม
แสงกระฉากโยมเข้าใจยังเข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ
แสงกระฉากลำแสง มาถึงรอยแสง และมาถึงฉากถูกต้องไหม ความคิดที่โยมว่าเนี่ย มันเป็นฉากแล้วนะ มันคือฉากนะ มนสิการเนี่ยคือช่วงนี้นะลำแสงนะ มนสิการเนี่ยช่วงลำแสงนะกำลังพุ่งไปหาฉากนะ มนสิการไม่ใช่คิดแล้วนะ แล้วมนสิการเนี่ยมนะ สิกากาลีกาละ มนะใจสิคือใคร กาลีกาละคือการกระทำใจของใครที่มีการกระทำนี่เห็นนะ ลำแสงนี้ กำลังมีปลายทางที่อะไร นะ สัญญามีประมาณมากปลายทางของสัญญานั้นเป็นอะไร คนพวกนี้ทำฌาน1 2 3 4มาได้แล้วเขารู้แล้วปลายทางของลำแสงแบบนี้แบบนี้เขาได้มาหมดแล้ว เขาจะเห็นสิ่งที่ปราณีตขึ้นไป ปลายทางของเขาเป็นตรงนี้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 ไล่ไปเรื่อยๆเห็นนะ เนี่ย นั้นตรงนี้ไม่ได้คิด นะ เหมือนการดักใจคนในพระสูตรนั้นเห็นไหม คนคนหนึ่งเนี่ยรู้ใจคนอื่นด้วยการดักใจดูวิตกวิจารณ์เขา ดูวิตกวิจารณ์คือดูผืนนาแล้วนะ แต่บุคคลพวกที่สี่เป็นยังไง ดูมนสิการ ดูลำแสงของไอ้สัตตานังนี่มันไปจับลำแสงไหน แล้วจะรู้ลำดับพฤติจิตเนี่ยว่าต่อไปเขาจะคิดอะไร นี่เห็นนะไอ้นี่ปราณีตกว่าใช่ป่ะ นี่ เหมือนกันเลย
เข้าใจครับขอบคุณครับ
เข้าใจไหม
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ต่อเรื่องนี้ก็เท่าที่ฟังแล้วหนูยังไม่เห็นประโยชน์ของการที่เราจะน้อมไปอากาสานัญจายตนะเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าเราเดินในลักษณะของตัดภวะปฏิลาธิกานิ
ถูกต้องอันนี้คือถ้าโยมเนี่ยมีปัญญินทรีย์มากในรูปแบบอย่างเงี้ย
หนูเลยตีความไม่ออก
ว่าโยมไม่เห็นประโยชน์เลยในการที่จะน้อมไปถูกเลย ถูกเลย แต่นั้นคนที่ไม่เห็นประโยชน์ตั้งแต่แรกเพราะเห็นอริยสัจ เราไม่เห็นประโยชน์เพราะอะไรเพราะเรารู้อริยสัจ ใช่ไหมเพราะเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงมาก่อน แต่คนที่ไม่รู้มาก่อน เขาก็เลยเห็นไง หรือคนที่มีสังโยชน์ ยังมีความผูกพันในสิ่งนี้มากอยู่ แต่การเห็นการเกิดดับยังน้อยอยู่ความมั่นคงในอริยสัจยังน้อยเขาก็จะเพลินต่ออากาสาวิญญาอากินนะแล้วเขาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ก็จะไปว่าเขาได้ยังไงเขานั่งปุ๊บเนี่ยจตุตฌาน ขยับอีกไม่กี่ทิศอากาสา อะอะไรว่าเราทำเป็นปีเป็นชาติไอ้นี่มันแพบแพบแพบไป พระพุทธเจ้าก็ต้องมีสอนให้กับพวกอินทรีย์แบบนี้ ใช่ไหม เข้าใจไหม
ถ้าเขาได้แล้วเขาเข้าใจเราก็เขาก็ไม่น้อมไปเขาก็จอดอยู่แค่
ใช่
อะไรก็ได้
ใช่
ได้อยู่
ใช่แค่เราอย่างนี้เราพอเราเข้าใจเราก็จ่ออยู่กับลมจบแล้วไม่ต้องไปสนใจอากาสงอากาสานะแล้วใครจะคุย จิตของเราก็จะไม่น้อมไป เหมือนคนรู้เรื่องสัตว์จิตน้อมไปในนิพพานเนี่ยพุทธเจ้าบอกใครมาคุยเรื่องเนวสัญญาโอ้โห ไร้สาระจิตจะไม่น้อมไปเพื่อสิ่งนั้น
เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ เพราะเราน้อมไปเพื่อการสิ้นอาสวะมากกว่า เพราะเราเห็นตรงนั้นน่ะ มันยังเป็นความผูกพันเป็นความอาลัยไงมันยังเป็นภพอยู่ จะไปเอาทำอะไรใช่ไหม ยิ่งถ้าเราเห็นตรงเนี้ยเราจะวิเคราะห์มรรควิธีที่พระศาสดาบัญญัติไว้เนี่ยได้ละเอียดขึ้นเลย พอมรรควิธีเนี่ยเห็นแล้วโอ้มรรควิธีนี้สร้างภพสร้างภพไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะวางหมดเลยมรรควิธีไหนสร้างภพ อาหาเรปฏิกูลสัญญาสุภสัญญาอันนี้ไม่ใช่ละ นะถูกไหมถูกดีก็เหมือนปฏิปทาที่พระเจ้าบอก4แบบอะปฏิปทาถูกหมดน่ะแต่เนี่ยปฏิปทาสาม สามเพราะอะไร บรรลุช้า ปฏิบัติลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ นั้นเราต้องพิจารณา เลือก ในการเลือกเราก็ดูว่าพระองค์สรรเสริญไว้ไหมสรรเสริญสรรเสริญอะไรอานาปานสติกายคตาสติ การละนันทิเราก็มาทำให้มากสิใช่ไหม นั่นแหละ ผู้ใหม่ผู้เก่าเข้าใจหมดนะ อนุมานเอาเอง <laughs> มีคำถามเพิ่มไหม ข้างหลัง ไกลๆส่งไมค์ไปข้างหลังกันนะส่งไปละมีละ ได้ละได้ละได้ละ
ครับ ขอโอกาสครับอาจารย์ เรื่องของการให้ทานครับ ถ้าเราจะตั้งจิตให้ถูกคือละความตระหนี่ใช่ไหมครับ คือไม่มีจิตผูกพันในผล หรือมุ่งการสั่งสม
อืม อืม
ทีนี้ในแง่มุมของการให้ทานนะทานของคนดีคือเล็งเห็นผลแล้วจึงให้ ใช่ไหมครับ
อืม
เราจะพิจารณาให้แตกต่างกันยังไงครับเรื่องนี้
ก็เนี่ยแหละก็คือ การเล็งเห็นผล ว่าผลของการให้ทานแบบนี้เป็นไปเพื่อนิพพาน แต่ไม่ได้ว่าหวังผลในทาน นะ แต่เล็งเห็นผล ว่าการให้ทานเนี่ย ต้องวางจิตแบบนี้แบบนี้ จึงจะเป็นไปพร้อมเพื่อการปล่อยวางแต่มันจะเฉือนกันนิดหนึ่งนะ
ไม่ได้หมายความว่าเราสมมุติว่าเราซื้อของมาให้ ถวายพระสงฆ์ เช่นเราซื้อไม้กวาดมาแล้วเราเล็งเห็นผลว่าพระสงฆ์จะได้ไปใช้กวาดวัดไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ คำว่าเล็งเห็นผลไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ นะครับ
ก็ อย่างนั้นด้วยแต่ตื้นไปนิดนึงอ่ะ
แต่ให้ลึกขึ้นไปก็คือว่าเล็งเห็นว่าตั้งจิตให้ถูกต้องแล้วก็จะได้นิพพานในอนาคต
ใช่ ใช่ใช่
ขอบคุณครับอาจารย์
พระศาสดาเคยถามในหมู่ภิกขุนะ มีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มีเลย ทุกคนนั่งเงียบกันหมด พระองค์บอกว่า ในหมู่คนพวกนี้แย่สุดคือโสดาบัน โอ้โห
ผมว่าจะถามเลยไม่กล้าถาม เดี๋ยวหลุด
อันนี้ส่งเสริมได้ คนที่ขยันถามผิวพรรณจะผ่องใส มีผิวงาม นะ ผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทอง นี่นะต้องการอานิสงส์เชิญถาม <laughs> ถือว่าเรา
ขอโอกาสค่ะ
เริ่มปีใหม่ด้วยดีด้วย buddhawajana นะ และก็ถือว่า พวกเราที่มาเนี่ยเป็นผู้สละซึ่ง ความสุขที่คนกลัว <laughs> ตื่นเช้าได้แสดงว่าเมื่อคืนนอนไม่ดึก หรือถ้านอนดึกก็แสดงว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ <laughs> มีทางออกให้ <laughs> เชิญนะ
ค่ะขอโอกาสค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ อันนี้ไม่ได้ถามค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ1 ปีที่โยมมีกำลังที่จะมาฟังธรรมของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่นะคะ
อืม
ค่ะ พระอาจารย์ก็ได้พูดเสมอว่าอย่ายึดติดพระอาจารย์ แต่ว่าโยมยังยึดติดอยู่ค่ะ
อ่า
เพราะโยมนึกไม่ออกว่าถ้าไม่มีพระอาจารย์มาเมตตาเสียสละเปิดธรรมของตถาคตนะคะ จะต้องไปล่องนรกอีกกี่เที่ยว
อืม
ไม่ใช่นรกตอนตายนะคะ นรกตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ ก็เจอทุกมาสาหัสสากันก็ ถ้าตัวไม่ได้อยู่ที่นี่เปิด YouTube ที่บ้านก็ search เอา
อ่า
ว่าวันนี้ทุกเรื่องอะไรเรื่องโกรธหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่พระอาจารย์ก็จะมีคำตอบให้ตลอดอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่ติดภารกิจทางโลกขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุนะคะก็ไปเจอโลกธรรม8ดึงไปก็ฟุ้งเลยค่ะ แต่ทันทีที่มานั่งลงใต้สารไม้นี้ปุ๊บเห็นพระอาจารย์แล้วก็ได้กราบพระอาจารย์อกุศลในใจของโยมก็ดับลงทันทีอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีพระสูตรอยู่มีพระสูตรอยู่ อันนี้ไม่ได้พูดเอง เวลามีอกุศลเนี่ยนึกถึงตถาคต นึกถึงพระพุทธนึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ นะและการทัศนานุตตริยะเนี่ยนะเป็นกุศลนะ ใช่ไหม ยึดได้ยึดแบบพ่วงแพ ยึดแบบพ่วงแพเมื่อถึงฝั่งแล้ว ทิ้งได้นะ ไม่ต้องกลัวน้อยใจ
ก็ปกติแล้วเทศกาลแบบนี้ก็โยมก็จะมีรายได้เยอะนะคะทีนี้โยมก็ทิ้งตรงนั้นมาเลยค่ะเอาอริยทรัพย์ดีกว่า
โอ้โห
ตอนแรกก็กะว่าจะกลับนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็อยากจะอยู่ต่ออีกคืนนึงค่ะ เพราะว่า โยมคิดว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตโยมก็คือการได้มาเจอพุทธวจนะนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แล้วก็พระตถาคตนะคะที่ได้ทำให้พวกเราพ้นนรกอะค่ะ โยมเองแล้วก็พวกเราทุกคนก็อยากจะสนับสนุนพระอาจารย์นะคะอยากกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ได้เมตตาเสียสละนะคะพร่ำสอนบอกสอนพวกเราอะค่ะ แล้วก็อยากให้พระอาจารย์ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นจะได้มีแรงขับเคลื่อนพระธรรมจักรของตถาคต ตลอดไปอะค่ะ
สาธุ
ค่ะ